โชคดีแล้ว ทำไมเป็นคนเจออะไรตลอด <laughs> เป็นคนเจอตังตลอด
สวัสดีค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนนะคะจะพาเพื่อนๆไปกราบสมเด็จโตที่วัดระฆังโฆสิตารามกันอีกแล้วค่ะ เนื่องจากว่ารอบที่แล้วนะคะ เราทั้งสองคนได้มากราบสมเด็จโต และได้รับโชคกลับไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ เราได้ถูกลอตเตอรี่ 3 ตัวหน้านะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ ว่าเราได้โชคแบบเดียวกันก็คือ เราได้เห็นเลขบนท้องฟ้าหลังจากที่เราได้มาทำถวายสังฆทานเมื่อครั้งที่แล้วค่ะ และวันนี้นะคะเราก็มากันค่อนข้างเช้านะคะ เลือกที่จะมาจอดรถกันที่สโมสรทหารเรือค่ะ ก็จะอยู่ข้างๆวัดพระแก้วแบบนี้เลยนะคะ เช้าๆบรรยากาศค่อนข้างดีเลยค่ะ คนไม่พลุกพล่านดี ที่สำคัญอากาศก็ไม่ร้อนด้วยค่ะ กำลังเดินเย็นสบายเลย ระหว่างทางที่เดินไปนะคะ ก็ขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศ รอบๆวัดพระแก้วมรกตนะคะ ตรงใกล้อุโมงค์ท่ามหาราชมาให้ได้ชมกันนะคะ ว่าในบรรยากาศช่วงเช้าเนี่ยค่อนข้างน่าเดินมากเลยทีเดียว เพราะว่าจะยังไม่พลุกพล่าน ยังไม่มีนักท่องเที่ยวเยอะสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นช่วงสายๆหน่อย ตรงนี้ก็จะมีทัวร์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีสินค้าขายเยอะมากเลยนะคะ ก็เรียกว่าได้บรรยากาศกันไปคนละแบบเลยค่ะ หลังจากที่แวะซื้อพวงมาลัยเมื่อสักครู่นะคะ เราก็เดินตรงมาตรงท่าเรือท่าช้างนะคะ เพื่อที่จะรอขึ้นเรือข้ามฟากกันค่ะ
มองกล้องหน่อยค่ะ
เชื่อว่าหลายคนนะคะอาจจะสงสัยว่าทำไมเราไม่เลือกที่จะจอดรถฝั่งวัดระฆังนะคะ น่าจะสะดวกกว่า แต่ในความรู้สึกของเรานะคะ การได้ข้ามแม่น้ำมาเพื่อกราบสมเด็จโตองค์ใหญ่ที่หันหน้าหาแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ความรู้สึกมันค่อนข้างแตกต่างกันเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราได้ดูวิถีดูบรรยากาศที่ตั้งอยู่สองริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อย่างนี้เราก็ได้เห็นทิวทัศน์ของวัดอรุณราชวรารามด้วย ค่อนข้างแฮปปี้ค่ะ แต่ถ้าจะให้แนะนำนะคะ ถ้าไม่ชอบอะไรที่พลุกพล่าน ก็แนะนำให้มาในช่วงเช้าค่ะ เพราะว่าเรือก็จะยังไม่ค่อยเยอะนะคะ และคนข้ามเรือก็มีไม่ค่อยมากค่ะ เหมือนเราได้เหมาเรือ2คนนั่งกันไป2คน เย็นๆสบาย โอ้ย บรรยากาศดีมาก
ดีหน่อยเลยยังไม่ค่อยพลุกพล่าน
ถึงแล้วนะคะ ท่าน้ำวัดระฆัง เดี๋ยวนี้ก็ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะห้ามให้อาหารปลาอาหารนกกันตรงนี้นะคะ ก็เลยทำให้นกพิราบไม่ค่อยมีเยอะเหมือนสมัยก่อนค่ะ ตรงจุดนี้ล่ะค่ะที่เรามากราบสมเด็จโตนะคะ แล้วก็พอถ่ายรูปมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่มีก้อนเมฆนะคะ ก็ปรากฏเลขนะคะ แต่ถึงตรงนี้นะคะเราขออนุญาตแจ้งทุกคนไว้เลยนะคะว่าแล้วแต่วิจารณญาณและความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้เดินเข้ามาในวัดระฆังกันแล้วนะคะ เพื่อที่จะเข้ามากราบหลวงปู่โตที่วิหารของหลวงปู่นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคะ ก็เลยยังไม่มีพระมารับสังฆทานนะคะ เราก็เลยจะเข้าไปภายในโบสถ์ไปกราบพระประธานยิ้มรับฟ้ากันค่ะ แล้วก็จะทำการสวดมนต์ที่นี่ด้วย ในช่วงเช้านะคะ ที่นี่ก็จะมีการสวดมนต์ทำวัดเช้านะคะ ใครที่สะดวกอยากจะมาร่วมสวดมนต์ด้วยก็สามารถมาได้ค่ะ และเมื่อสวดมนต์เสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินมาที่จุดถวายสังฆทานค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ไม่สะดวกที่จะนำสังฆทานมาเองก็จะมี สังฆทานรวมแบบนี้นะคะ ก็สะดวกดี แล้วก็ได้บุญไม่แพ้กันเลยค่ะ
ตั้งใจกรวดน้ำรับพรกันนะโยมนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสังคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุกปปติอิจิตังปาจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพ
และตอนนี้เราก็ถวายสังฆทานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมตัวที่จะกลับบ้านกันแล้ว เดี๋ยวก่อนกลับขอแวะดูที่ซุ้มวัตถุมงคลสักนิดนึงนะคะ